ในเกมนะครับเราก็ทำเต็มที่ทำตามหน้าที่ของเรานะครับ ออกนอกสนามมาเราก็เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ขอโทษขอโพยกันครับ ครับสวัสดีครับ โอม ชนาธิป จักรวาลครับผู้เล่นสังกัดสโมสรไฮเทค แล้วก็ทีมชาติไทยครับ จุดเริ่มต้นของโอมนะครับ เริ่มจากที่เพื่อนนะครับชวนโอมมาเล่นบาสนะครับด้วยโอมเป็นคนรูปร่างสูงนะครับ เพื่อนก็เห็นว่าเราสูงแล้วได้เปรียบนะครับ เพื่อนก็เลยชวนมาเล่นบาสครับแต่โอมก็ไม่เอาด้วยหรอกครับ เพราะว่าโอมเล่นไม่เป็นก็เขินอายครับตามภาษาเด็กทั่วไปที่เราทำอะไรไม่เป็นเขินนะครับกับการที่คนอื่นมองเราอะไรอย่างเงี้ยครับโอมก็เลย ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ครับ จนเพื่อนนะครับตื้ออยู่เรื่อยๆเลยโอมก็เลยตัดสินใจมาลองเล่นดูกับเพื่อนนะครับ จนมีวันหนึ่งนะครับ มีโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ ที่เขาเป็นโรงเรียนเครือเดียวกับโรงเรียนโอมนะครับเขามาซ้อมที่สนามตอนเย็นนะครับเขาเห็นโอมสูงเขาก็เลยชวนโอมไปเล่นบาสด้วยครับแล้วก็ชวนเข้าทีมด้วยโอมก็มีโอกาสได้ฝึกซ้อมอยู่เรื่อยๆครับจนมีแมตช์แข่งหลายๆแมตช์นะครับที่เขาพาไปแข่งตามต่างจังหวัดเนี่ยครับจนมีแมวมองนะครับมาเห็นโอมด้วยมีรูปร่างที่สูงนะครับก็เขาก็ติดต่อมายังที่บ้านเลยครับโทรมาหาแม่โทรมาหาโอมว่าสนใจไปเรียนอยู่ที่อัสสัมชัญธนบุรีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับโอมก็ปฏิเสธเขาไปอยู่หลายรอบเหมือนกัน จนเขานะครับมาหาโอมที่บ้านเลย ตามหาโอมถึงบ้านเลย ไปหาแผนที่จากไหนโอมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็จนโอมได้มีโอกาสนะครับ ได้ ลองไปเข้าแคมป์7 วันที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ จน ผ่านแคมป์มาก็รู้สึกว่าได้เพื่อนใหม่อะไรเยอะเลย ก็ตัดสินใจลองมาเรียนที่อัสสัมครับอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของโอมในการเล่นบาสเกตบอลครับ ความรู้สึกที่จะได้ไปเล่นลีกที่ไต้หวันนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับที่จะได้ออกไปเล่นลีกต่างประเทศครั้งแรกในชีวิตของโอมนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเป้าหมายของโอมด้วยที่โอมอยากออกไปเล่นลีกต่างประเทศนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่จะได้ ไปเล่นลีกต่างประเทศนะครับ น่าจะเร็วๆนี้ครับ น่าจะเป็นสิ้นเดือนตุลาคมครับไม่งั้นก็ต้นเดือนพฤศจิกาครับ ตอนนี้กำลังทำเอกสารกำลังเดินเรื่องอยู่ครับ เป้าหมายต่อๆไปของโอมนะครับ ก็คือการพาทีมชาติไทยนะครับ ได้เหรียญทองในซีเกมสักครั้งในชีวิตครับผม แล้วก็โอมก็อยากจะ เล่นลีกต่างประเทศต่อๆไปนะครับ ถ้ามีโอกาสโอมก็อยากไปเล่นลีกที่ญี่ปุ่นเกาหลีจีนหรือฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยครับ กีฬาบาสเกตบอลนะครับเป็นกีฬาปะทะนะครับ ในเกมการแข่งขันก็จะมีการชนมีการปะทะกันอยู่เสมอนะครับ ในเกมนะครับเราก็ทำเต็มที่ทำตามหน้าที่ของเรานะครับ ออกนอกสนามมาเราก็เป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ขอโทษขอโพยกันครับ ฝากถึงน้องๆนะครับที่เล่นบาสเกตบอลนะครับ ก็อยากให้น้องๆนะครับ ตั้งใจฝึกซ้อมนะครับ ขยันอดทนนะครับ แล้วก็มีน้ำใจนักกีฬาต่อกันต่อเพื่อนร่วมทีมต่อคู่แข่งนะครับ มันจะทำให้น้องๆเนี่ย ประสบผลสำเร็จในชีวิตด้วยครับ